สวัสดีค่ะ 안녕하세요 잘지냈어요 ทุกคนสบายดีไหมคะ วันนี้นะคะพี่นุ่นจะมาสอนน้องๆนะคะ ฝึกแนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีกันแบบง่ายๆเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาเกาหลีนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะว่าให้ดูวิดีโอนี้จนจบนะคะ น้องๆก็จะสามารถแนะนำตัวเองได้เลยค่ะสำหรับการแนะนำตัวนะคะ เราเรียกว่าชากิโซเกะนะคะชากิโซเกะชากิโซเกะนะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะค่ะ วันนี้พี่นุ่นจะให้ประโยคน้องๆหนึ่งประโยคเท่านั้นนะคะ ขอให้จำประโยคนี้ให้ได้ ท่องให้ขึ้นใจนะคะ แล้วเราจะแนะนำตัวเองได้ค่ะ ลองพูดตามดูนะคะ 저는 땡땡땡입니다. 저는 땡땡땡입니다. 땡땡땡ตรงนั้นนะคะ ตรงช่องว่างนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะเติมชื่อตัวเองลงไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น 저는 눈입니다. ลองพูดชื่อตัวเองดูค่ะ 저는ตึงตึง입니다. ดีมากค่ะ คราวนี้นะคะ เราก็ยังใช้ประโยคเดิมเลยละค่ะ 저는 선생님입니다. 저는 선생님입니다. 선생님แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคุณครูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฉันเป็นคุณครูค่ะนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะใส่อาชีพลงไปนะคะ แนะนำบอกว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่ 3 ค่ะ ใช้ประโยคเดียวกันเลยนะคะ 저는 태국 사람입니다. 저는 태국 사람입니다. เห็นไหมคะ เราสามารถบอกได้ด้วยว่า ฉันเป็นคนไทยค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าน้องๆมีประโยค 저는 땡땡땡입니다. น้องๆก็สามารถแนะนำตัวได้เลยค่ะ เห็นไหมลองดูที่สไลด์อีกทีนะคะ ใส่ชื่อลงไปนะคะ ใส่อาชีพ ใส่สัญชาติ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเก่งไวๆนะคะ เราก็จะต้องเรียนรู้คำศัพท์อาชีพต่างๆ ใช่ไหมคะ วันนี้พี่นุ่นก็เตรียมมา 2-3 คำนะคะ แต่น้องๆก็ลองไปฝึกหาเพิ่มเติมได้นะคะ เราลองดูนะคะว่าถ้าจะบอกว่าฉันเป็นนักเรียนค่ะ นักเรียนนะคะ ออกเสียงว่าฮักเซง ฮักเซงนะคะ ไหนลองพูดพร้อมกันสิคะ ฉันเป็นนักเรียนค่ะ 저는 학생입니다.
저는 학생입니다 ดีมากค่ะ ต่อไปนะคะ ลองเปลี่ยนอาชีพดูนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นคุณหมอนะคะ คุณหมอออกเสียงว่า의사 의사ไหนลองพูดสิคะ ฉันเป็นคุณหมอค่ะ 저는 의사입니다. 저는 의사입니다. เก่งมากค่ะ เปลี่ยนอาชีพนะคะ คราวนี้เรามาเป็นนักร้องกันดูบ้างนะคะ นักร้องภาษาเกาหลีก็พูดว่าคาซู คาซูนะคะ คาซู ฉันเป็นนักร้อง ลองดูนะคะ 저는 가수입니다. 저는 가수입니다. ทีนี้ถ้าใครประกอบอาชีพอื่นๆนะคะ ก็ลองไป search หาคำศัพท์เหล่านั้นดูนะคะ แล้วลองมาใช้แนะนำตัวเองดูค่ะ มาดูบรรทัดที่ 3 นะคะ สัญชาติค่ะ สัญชาติ เราจะบอกว่าเราเป็นคนไทย เราเป็นคนเกาหลี เราเป็นคนจีน แบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นน้องๆก็จะมีคำศัพท์เห็นไหมคะ ด้านล่างนะคะ 태국 사람 태국ก็คือไทยใช่ไหมคะ ประเทศไทย เราใส่คำว่า 사람 사람 เข้าไปนะคะ 사람 แปลว่าคนนั่นเองนะคะ ดังนั้น 태국 사람 คนไทยนะคะไหนลองพูดสิคะ ฉันเป็นคนไทยค่ะ 저는 태국 사람입니다. 저는 태국 사람입니다. ดีมากค่ะ ต่อไปนะคะ เปลี่ยนสัญชาติค่ะ เปลี่ยนสัญชาตินะคะ มโนไปก่อนนะคะ 한국 แปลว่าเกาหลีใช่ไหมคะ 한국 เกาหลี 사람 ก็คนใช่ไหมคะ ดังนั้น 한국 사람 한국 사람 ไหนลองบอกว่าฉันเป็นคนเกาหลีสิคะ 저는 한국 사람입니다. 저는 한국 사람입니다. ดีมากค่ะ ต่อไปนะคะ ลองเปลี่ยนเป็นคนจีนบ้างนะคะ ฉันเป็นคนจีนนะคะ คนจีน 중국 ก็คือประเทศจีนใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ 사람 사람 แปลว่าอะไรคะ คน เพราะฉะนั้น 중국 사람 중국 사람 คนจีนใช่ไหมคะ ฉันเป็นคนจีนพูดว่ายังไงคะ 저는 중국 사람입니다. 저는 중국 사람입니다. เอาละค่ะ คราวนี้เรามาฝึกนิดนึงนะคะ สมมุติว่าเราแสดงเป็นตัวละครนะคะสองคนนี้นะคะ คนแรกนะคะคือคุณอึนฮานะคะ ชื่ออึนฮานะคะ อาชีพ경찰 경찰 경찰 ก็ตำรวจนะคะ เป็นคน한국 사람นะคะอ่ะเราลองมาแนะนำตัวเอง สมมุติเราเป็นอึนฮานะคะ เราแนะนำตัวเองกันนะคะ 저는 은하입니다. 저는 경찰입니다. 저는 한국 사람입니다.
เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราลองมาสวมบทบาทเป็นคุณซูซานกันบ้างนะคะ คุณซูซาน คุณซูซานเป็น선생님นะคะ 선생님 미국 사람ก็คนอเมริกันใช่ไหมคะ เรามาเริ่มแนะนำตัวกันดูค่ะ 저는 수산입니다. 저는 선생님입니다. 저는 미국 사람입니다. โอเค ต่อไปนะคะ เมื่อเราแนะนำตัวเอง 3 ประโยคได้แล้วนะคะ พี่นุ่นเพิ่มให้อีก 2 อันนะคะ เราก็ทักทายด้วยคำว่าสวัสดีใช่ไหมคะ 안녕하십니까ใช่ไหมคะ แล้วก็แนะนำตัวเองนะคะ 3 ประโยคที่เรียนเมื่อสักครู่นี้ ปิดท้ายด้วยอะไรปิดท้ายด้วยคำว่า 반갑습니다 ไหนลองพูดสิคะ 반갑습니다 แปลว่าอะไรคะ ยินดีที่ได้เจอค่ะ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำตัวเองได้แล้วใช่ไหมคะ กับ 5 ประโยคนี้อ่ะลองมาพูดพร้อมกันนะคะ แนะนำตัวเองนะคะ 안녕하십니까? 저는 건나파입니다. 저는 선생님입니다. 저는 태국 사람입니다. 반갑습니다. เห็นไหมคะ เราแนะนำตัวได้แล้วอ่ะพี่นุ่นเพิ่มตรงนี้ให้นิดนึงนะคะ ตรงที่เป็นสีแดงๆตรงนี้เวลาเราแนะนำชื่อนะคะ แนะนำชื่อนะคะ เราสามารถพูดได้อีกแบบนึงนะคะ พูดว่า 제 이름은 ก็ได้นะคะ 제 이름은 눈입니다 แบบนี้ก็ได้ค่ะ 제 이름은 눈입니다 นะคะ 제 이름ก็ชื่อของฉันนั่นเองค่ะคราวนี้นะคะ พี่นุ่นก็อยากจะให้น้องๆนะคะ มีความรู้เพิ่มเติมนิดนึง เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยไปเรียนแนะนำตัวนะคะ โดยเรียนจากหนังสือเล่มอื่นๆนะคะ ก็เลยอาจจะได้เรียนคำลงท้ายแบบโยโยแบบนี้นะคะ ไม่ได้เรียนแบบ입니다แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเราจะแนะนำตัวแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าแบบถ้าเราใช้คำลงท้ายแบบ입니다แบบนี้นะคะ มันก็จะดูเป็นทางการมากกว่าเท่านั้นเอง แต่ก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ เวลาหนูจะไปแนะนำตัวที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่นุ่นจะลองแนะนำตัวแบบโยให้ดูด้วยนะคะ 저는 눈이에요 눈이에요 คำว่านู่นนะคะคำว่านู่นมีตัวสะกดไหมคะ มีตัวสะกดนะคะ นี่ไง มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ e a o ถ้ามีตัวสะกดใช้ e a o นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่ชื่อไม่มีตัวสะกดยกตัวอย่างเช่น ชื่อ P นะคะ ใครชื่อ P นะคะ P ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ ก็สามารถใช้เยโยในการแนะนำตัวได้เลย เช่น 저는 B예요 저는 B예요 แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากแนะนำตัวในรูปแบบการใช้โยนะคะ น้องๆก็ต้องดูด้วยว่ามีตัวสะกดกับไม่มีตัวสะกดนะคะ จะต้องเลือกใช้เยโยหรือว่าอีเอโยนั่นเองนะคะ ไปต่อเลยค่ะ อาชีพบ้างนะคะ ฉันเป็นอาจารย์ค่ะ ก็พูดว่าไง 저는 선생님이에요 저는 선생님이에요 เพราะว่า님มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ 저는 태국 사람이에요. 저는 태국 사람이에요. อ่ะสุดท้ายนะคะเป็นประโยคเผื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้นะคะ เวลาเราจะทักทายสวัสดีเราก็พูดว่าไงคะ안녕하세요ก็ได้นะคะ안녕하세요เวลาจะถามชื่อใช่ไหมคะ이름이 뭐예요 이름이 뭐예요ต่อไปค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ก็พูดได้หลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น만나서 반가워요 만나서 반가워요ยินดีที่ได้เจอนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ สุดท้ายนะคะ คุณมาจากประเทศอะไรคะ คุณเป็นคนชาติไหนคะ ก็ถามว่า어느 나라 사람이에요 어느 나라 사람이에요เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการแนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีแบบง่าย ๆนะคะ น้องๆอย่าลืมไปฝึกกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง seoul hi เอาไว้ติดตามนะคะ แล้วก็ฝึกภาษาเกาหลีแบบสนุกๆแบบนี้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย